กลับมาจาก ไปสมัครเรียนมีอะไรข่าวดีมาอีกแล้ว อันนี้บ้านรกนิดนึงนะคะ กำลังจะอ่านหนังสือเพราะว่า ยังจำไม่ได้
โอ้กล่องอะไรพลอย
ไปกันไปไม่ นั่นแหละนี่
ดูพี่พลอยได้กล่องอะไร
ไหนนะ
นี่ไง
ขึ้นข้างบนแล้วลูกขึ้นข้างบนแล้วยุงกัด
ของเล่นเหรอ
ขึ้นข้างบนแล้วยุงกัดลูก
ของเล่นของเล่นของ
วันนี้นางได้ชุดสวยเลย
ของกินหรือเปล่า
หรือว่าของเล่น
เอออย่าเพิ่งเหยียบนะ
มันคืออะไร
มังคุด
เป็นหมากผสม
ฮะ
มังคุด
มังคุด โอ
รู้สึกรั้งเขา ตรงนี้เหมือนเดิมแล้วอ่ะแม่
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก
ใช่โอเคเลย
ฮะโอเคเข้าได้
ตรงนี้เหมือนเดิมแล้วอ่ะ
ดู อันนี้น่าจะนานเพราะว่ามันมาจากไกลหนูเข้าใจ
เอาลองกินด้วย
อันนี้น่าจะแถม
<laughs> ของแถมมาบ่
ดูลูกใหญ่มากแม่ อันนี้
แล้วอันนี้ล่ะ
ลูกใหญ่อะ
โอ้
นี่
ถ้าปกติ
มันคืออะไรคะน้องมิน
ถ้าเราซื้อจะประมาณนี้
ลูกบอลค่ะ
แล้วมันทานได้ไหมคะลูกบอลน่ะ
ทานได้
โอ้โหลูกบอลทานได้เหรอคะ
ได้
นี่นะคะ
ลูกบอลบ้านมะนาวเหรอคะ โอ้ลูกบอลบ้านมะนาวทานได้นะคะ FC ทุกท่าน
ไหนลองกินซิน้องมิน
ไม่หนูเคยกินเลย
หนูไม่เคยกิน
ฮะหนูไม่เคยกินเหรอคะ
ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวหนูไปหาโทรศัพท์ด้วยกันนะอีกเครื่องนึงอ่ะ เครื่องสีฟ้า
อาบน้ำก่อนไหมคะ อาบน้ำก่อนนะคะคนเก่ง
ช่วงนี้ยุงเยอะมากเลยค่ะ
เปิดหันพัดลมมาหน่อยค่ะ
เมื่อกี้หนูไปส่งมาหนูไม่เห็นพี่หนองเลยนะ
นี่แม่
หันพัดลมออกมาหน่อยค่ะ
หวาน
หวานฉ่ำเลยบ่ หวานอร่อย ตรงยังคะ ขอบคุณค่ะ เอาเงยขึ้นหน่อยค่ะ ว้าเย็นจังเลยขอบคุณค่ะโอ้พอแล้วลูกพอแล้ว โอ้ยนางเก่งมากทุกคน
แม่ดูกัน
<laughs> อ่ะหนูไม่เคยกินก็ลองกินดูสิคะ
ชิมไหมจ๊ะ
หนูจะเอาก้างของมันมาทำอาหาร
อ๋อ
ฮะ ทำอาหารอะไร
ทำอาหารกุ้ง
อาหารกุ้งไง
อ่ะ
นี่ไงอาหารกุ้งที่เสร็จแล้ว
ต่อ อาหารกุ้งที่เสร็จแล้ว
นี่ไงกุ้งเอาไป
อ่ะลองชิมดูสิมินยังไม่เคยชิมอ่ะลูกบอลน่ะ
พี่พลอยอันนี้ลูกบอลนะกับอันนี้ลูกบอลเลย
นี่ต้องคายเม็ดด้วยนะ ชิมเลย
พี่พลอยเอาเม็ดออกให้หน่อย
เอากินมันต้องกินแล้วค่อยเอาเม็ดออก
ตรงที่มันที่มีเม็ดอะ แล้วตรงนี้มีเม็ดไหม
อันไหนที่เล็กๆก็คือกลืนเข้าไปได้เลยแต่ถ้าเม็ดใหญ่ๆหน่อยแล้วก็คายเม็ดนะลูก
ไม่ดูใหญ่มาก
ว้าว
นี่ถ้าปกติเวลาเราซื้อมันจะ ประมาณลูกประมาณนี้เล็กๆ
ลูกเล็กลางสาดหรือเปล่าเพราะมันจะมีลางสาดกับ
แบบนี้
อ่ะลองกอง
แม่ดู
มันถ้าลูกเล็กมันจะน่าจะ
บิ๊ก
มันจะมีอันนี้
โอ เฮ้ย
อันนี้เหรอเม็ดมัน
ต้องใช้คำศัพท์บ่อยๆนะคะเพราะว่าเวลาไปหาคุณครูเดี๋ยวมันจะรักอายคุณครู
เบ้อันนี้เหรอที่มีเม็ดอะเบ้
แปลว่าอะไรอ่ะภาษาอังกฤษพูดมาสิ
อันนี้ big
มันมีเม็ด
เอาออกค่ะ
อันนี้ big อันนี้ tall อันนี้เล็กอันนี้ใหญ่
แล้วลางสาดไอ้ไม่ใช่ลองกองเขาภาษาอังกฤษว่าอะไร
ไม่รู้ มันคิดไม่ออกเพราะปกติไม่ค่อยได้พูดภาษาอังกฤษแบบนี้ mango มะม่วง แม็ก
มังคุดล่ะ
อันนี้ mangosteen
อ๋อไม่โอ้ เวลาไปหาคุณครูทำไมไม่เห็นพูดได้เลย
อันเนี้ย มังคุด
<laughs> อะไรนะพูดภาษาอังกฤษแล้วนะคะ
มังคุด
<laughs> ภาษาอังกฤษแล้วว่าไงล่ะคะน้องมินไปเรียนโรงเรียนนะลูก
หนูไปเรียน
สอนพี่พลอยหน่อย
มันได้มะพร้าวมะม่วง มะละกอ
แล้วภาษาอังกฤษล่ะพูดว่าไงคะมะละกออ่ะ
บ้าน
ไม่
ส่ง
มะละกอน่ะภาษาอังกฤษว่าไงคะ
เด็ด
ฮะ
อะไรนะ
ไม่ใช่
สีมะละกอคือเล็ด
Papaya Papaya
โอ้ยมั่วแล้วเว้ย
พาพายาใช่ไหมเนี่ย
เด็ก เด็กบ้านม่วงมั่วแล้ว
Papaya คืออะไรนะ Papaya อะไรนะ Papaya เขาเรียกว่า
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ไม่พูดดีๆอ่ะ
แม่ไปดูสิว่าไก่เข้าบ้านเรียง
น่าจะไม่เข้าแล้วลูกมันเข้าคอกแล้วล่ะ
นี่ Papaya มะละกอ Mango มะม่วง
ลูกบอล ลูกบอล
ลูกบอลภาษาอังกฤษว่าไง กองไว้สิลูก แล้วก็อย่าเช็ดใส่ชุดนะเดี๋ยวมันซักไม่ออกนะคะ
B A L L
แม่ใส่กล่องดีกว่า
นี่เสื้อเนี่ยไว้เช็ดใส่เนี่ย
แบบนี้นะคะ
อ่ะกินเลยลูก พอ
อ่ะหนูจะเอาคำอะไรดี รถพูดว่าอะไรนะ car cargo มันไม่ใช่นะ
หนูอยากกินอันเนี้ยพี่พลอย
car คือรถ
คาคือรถเหรอ
cat แมว
เค้กแมวเค้กหมา
dog หมา
ด็อกหมาบอก
แล้วก็อะไรดี elephant ช้าง
ช้าง
อะไรอีก monkey ลิง
เสือ
ฮะ monkey เขาลิง
เสือ
ลิง
เสือ
เสือมัน tiger
เสือ tiger
โอ้ย เล่น อันนี้เรียนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เรียน อีเค้ก
อะไรเนี่ย
อีมามาเค้กอีเค้กอีเค้ก
อย่าพูด อะ พูดด้วย
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษว่าไงนะ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ น่ะ
Thank you
ไม่รู้เสียง
Thank you
กิ้ว
โอเค
เสียงกิ้วให้เบ๊ะ
แม่รู้ไหมที่โรงเรียนหนูจะมีครูต่างชาติใช่ไหม แล้วเวลาเดินผ่านกับครูเขาจะสวัสดีแบบนี้ ตอนนั้นหนูก็สวัสดีแล้ววันนี้หนูก็ไปหนูก็บอกว่า Good morning เพราะ Good morning ครูบอกว่าเป็นการสวัสดีแบบทางการ แต่ว่า Hi hello ก็คือเป็นการสวัสดีแบบกับเพื่อนหรือคนสนิทกัน หนูก็เลย เจอครูหนูก็ Good morning ครูเขาก็จะ Good morning แต่ถ้าเห็นตอนบ่ายก็จะบอกว่า Good afternoon ถ้าเห็นตอนเย็นน่าจะไม่เห็น <laughs> ก็จะบอกว่า Good evening แม่รู้ไหมเวลาครูภาษาอังกฤษมาสอนอะทั้งห้องอะหนูตอบได้เยอะสุด จริงๆ
ขนาดเยอะสุดแล้วนะเนี่ย
คุณครูเขาก็ยังชมแบบนี้
อืม
very good แบบนี้ เพราะที่ห้องเขาก็เก่งแต่เขาไม่กล้าพูดกันไง เขารักอาย
เขารักอาย
แล้วก็อะไรดี เอาคำไหนอีกดี
หนูอยากกินอันนี้
บอกให้น้องหน่อย
อันนี้คือของแถม
ของแถมเลย แถม ก็แถมเดียวเองเหรอไม่แถมสองอันเหรอ มันไม่ให้เพชรเลยอ่ะ ตรงนี้ส่งมะละกอให้หน่อย ตรงนี้ส่งมังคุดให้หน่อย
ทำไมวันนี้พูดเยอะ ปกติสงสัยวันนี้ดี
อร่อยนะ
อ่ะน้องมิน
ไม่กินลูกไม่กินนั่นน่ะเปลือกอ่ะ
มันกินไม่ได้นะ
กินนู่นน่ะแล้วก็ห้าม
เร็วๆ
เห็นในคลิปว่าเขากินได้
เช็ดใส่เสื้อด้วยนะ มังคุดห้ามเช็ดใส่เสื้อแล้วนะมันซักไม่ออกด้วยนะ
กินนี่
หนูเห็นในคลิปว่าเขากินได้
บอก มันกินไม่ได้ กินแล้ว
ไม่ได้ลูก
เป็นยา
ทิ้งเลยทิ้งเลย เดี๋ยวมันโดนเชื่อมมันซักไม่ออกนะมังคุดน่ะ
คำว่าอะไรดีแม่ หนังสือ
แต่หนูเห็นในคลิปนะ
book สมุด จำไม่ได้
เพื่อไป
ดินสอ จำไม่ได้ ปากกา pen
เห็นเรือ
อ๋อโอเคโอเคนะยิ่งพูดยิ่งมั่วนะเด็กบ้านม่วงนี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ